พี่ฮูบะรู้ setlist ก่อนใช่ปะแล้วพี่ฮูก็บอกว่าเตรียมตัวไว้ได้เลยนะจ๊ะ คือถ้ามันมีแค่ Make Noise Melon River ติดติดติดกันสี่เพลงหนูรู้สึกรุ่นสามได้แล้วแบบสบายมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบยังไงก็ต้องมี Rumor อยู่แล้ว ทุกคน Rumor เป็นอะไรที่เต้นแล้วสนุกมาก หนูชอบมาก แบบเต้นกี่รอบก็ไม่เบื่อ
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
เออรุ่นสามก็เติบโตมากขึ้นแบบเริ่มมีเมมหลาย ๆ คนมาติดเซมแบบในในรุ่นสามหลายคนติดเซมแบบหลาย ๆ คนก็ได้เป็น center ได้ได้งานนู่นงานนี้เยอะแยะอะไรอย่างงี้ใช่ปะได้โอกาสหลายอย่างมากขึ้น แล้วก็ได้โอกาสจากคอนเสิร์ตแล้วก็แบบเออมีได้มีคนได้มาดูรุ่นสามในตอนที่แบบรุ่นสามแบบเติบโตแล้วหลังจากที่แบบเออตอนแรกที่แบบเดบิวต์กันแต่คือรุ่นสามแบบว่าไม่ได้มีความแบบเป็นทิศเป็นทางขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนแบบว่าตั้งใจมาดูรุ่นสามในวันที่รุ่นสามแบบว่าเติบโตแล้ว แต่ว่ารุ่นสามก็ยังเติบโตได้เรื่อยๆนะคะทุกคน อ๋อก็คือตอนประกาศ setlist ใช่ป่ะว่าจะมี Rumor คือแรกพี่เชอร์ไล่ประกาศมาก่อนแบบแมมมอสเมลอสริเวอร์เมกนอยส์แล้วก็ Rumor ใช่ปะซึ่งหนูก็มีคิดคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องมี Rumor เพราะว่าแบบมันเป็น sense อะทุกคนแล้วก็บวกกับแบบพี่ฮูบะรู้ setlist ก่อนใช่ปะแล้วพี่ฮูก็บอกว่าเตรียมตัวไว้ได้เลยนะจ๊ะคือแบบถ้ามันแค่แบบเพลง Make Noise คือหนูรู้สึกว่ารุ่นสามเต้นได้อยู่แล้วแบบ River คือถ้ามันมีแค่ Make Noise Melon River ติดติดติดกันสี่เพลงหนูรู้สึกรุ่นสามได้แล้วแบบสบายมากรู้สึกมันเป็นอะไรที่สบายมากก็เลยรู้สึกว่าแบบยังไงก็ต้องมี Rumor อยู่แล้ว <laughs> มันเป็นแบบคิดอยู่ว่าเออมันก็ต้องมีแหละ เพราะว่าเดาเอา ซึ่งพี่เชอร์ประกาศตอนไหนไม่รู้จำได้ทุกคนแต่ว่าก็นานอยู่นะ นานมากแบบวันซ้อมก่อนเปิดตัวสัญญานะทุกคนน่าจะประมาณนั้น ใช่แล้วพี่เชอร์ก็ประกาศอะไรอย่างงี้พี่เชอร์ก็ประกาศว่า center Rumor จะไม่ได้ว่าพี่เชอร์ประกาศ center ก่อนหรือประกาศตำแหน่งโซโล่ก่อนแต่คิดว่าน่าจะประกาศ center ก่อนพี่เชอร์ก็จะประกาศ center เพลงนั้นด้วยใช่ไหมแล้วเขาก็ประกาศว่าเออตำแหน่งโซโล่แบบเป็นหนูอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็ดีใจค่ะเพราะว่าหนูว่าชอบตำแหน่งนี้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้มันก็เป็นตำแหน่งเดิมเนาะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> ก็ยอมรับว่าแบบว่าพอได้ตำแหน่งเดิมก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าการซ้อมเป็นไปได้อย่างราบรื่นเพราะว่าหนูแบบตอน Circle Jam คือซ้อมโหดมากทุกคนแบบซ้อมโหดมากแต่ว่า Circle Jam ซ้อมโหดแล้วคือรุ่นสามมาซ้อมโหดกว่าอีกทุกคนคือรุ่นสามซ้อมตั้งแต่แบบสิบเอ็ดโมงถึงแบบเที่ยงคืนบวกๆอะ Circle Jam คือหนูจำได้มันถึงเที่ยงคืนแค่วันเดียวเว้ยหรือรุ่นสามคือถึงเที่ยงคืนกันแบบแทบทุกวันอะไอตอนสองสัปดาห์สุดท้ายคือแบบเที่ยงคืนกว่าแบบตีหนึ่งตีสองตลอดเลยทุกคน ซึ่งหนูชอบนะความจริงหนูชอบซ้อมดึกๆอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยชอบ แต่ว่าความรู้สึกตอนที่รู้ว่าจะได้โซโล่อีกรอบก็รู้สึกดีใจแต่ว่าหนูก็แบบกดดัน เพราะว่ากลัวว่าแบบจะทำได้ไม่ดีเพราะว่าเหมือน Circle Jam ครั้งที่แล้วใช่ป่ะทุกคนตอนที่โซโล่อะมันผิดบ่อยมากแบบผิดยันวันมันแบบวัน run through ตอนเช้าของ Circle Jam หนูยังเต้นผิดอยู่เลยอะหนูต้องแบบตั้งสมาธิมากแบบขึ้นไปบนที่เอาจริงป่ะมันก็ผิดจังหวะนิดนึงได้หลายวัน Circle Jam หนูก็รู้สึกแบบ แบบเวลาคนเปิดคลิป Rumor อะไรเงี้ยหนูก็จะดูแค่แบบ part อื่นถ้า part ตัวเองโซโล่หนูก็จะไม่ค่อยดูเพราะว่าแบบหนูรู้สึกแบบ รู้สึกแบบรู้สึกผิดอะทุกคนแล้วแบบว่าแบบพอได้มาแก้ตัวก็รู้สึกว่าโอเคก็โอเคแต่รู้สึกว่ามันมันก็ได้มันความจริงมันก็ได้กว่านี้อีกแต่ว่าโอเคมันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปละกันใช่แต่หนูรู้สึกว่ามันก็ได้กว่านี้อีกคือหนูรู้สึกว่าจังหวะสุดท้ายหนูสามารถแบบ <laughs> ได้มากกว่านี้แต่ว่าแบบหนูก็รู้สึกว่าทำดีที่สุดแหละ <laughs> เออแต่ว่าแบบแถวหน้าคือตอนแรกพี่ฮูบอะถามหนูว่าแบบแถวหน้าจะเป็นใครพี่ฮูบให้หนูแบบช่วยดูตำแหน่งใน Rumor อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตำแหน่งที่เขาล็อกไว้มันมีแค่หนูกับพี่เปว่าหนูต้องเป็นโซโล่หนูต้องเป็นเบอร์สามพี่เปต้องเป็นเบอร์หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะเหลือแบบ front mem ที่เป็นเบอร์สองหนูมันก็เลยเบอร์เบอร์สองใช่ปะหนูก็บอกว่าพี่ฮูบแบบไม่เหลือใครแล้วต้องเป็นเองเท่านั้นแล้วก็ใส่ชื่อพี่ฮูบไปเลยค่ะทุกคนใช่ต้องเป็นเราสามคนเท่านั้นแล้วก็ได้อีกสองคนเป็น front mem ด้วยนะคะพี่ยาหยีกับมีน อยากให้ทุกคนรู้ว่ามีนกับพี่ยาหยีเต้นเก่งมากๆมีสองคนที่แบบมีลายเป็นของตัวเองแล้วก็เต้นเก่งมากหนูได้เต้นข้างพี่ยาหยีนะคะทุกคนซึ่งพี่หยีเงียบมากพี่หยีไม่คุยกับหนูเลยพี่หยีไม่เล่นกับหนูเลยนั่นแหละทุกคนเราตอบก็คือก็ดีใจดีใจมากๆที่แบบได้มีโอกาสได้เต้น Rumor อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ใส่สุดแรงที่สุดแล้วหนูจำได้ว่าแบบคือมันจะมีแบบจังหวะฮุกสุดท้ายที่มันหลังหลังอันเนี้ยหลัง ตื้อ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  ตื้อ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 ห้าหกเจ็ดแปดตื้อตื้อตื้ออันนั้นอะไอตรงท่าเนี้ยคือมันอะคือมันเป็นจังหวะที่ทุกคนในรุ่นสามมันเหนื่อยมากเลยเพราะว่าเหมือนทุกคนอะที่เต้น Rumor จะรู้ว่าหลังจากท่อนอันเนี้ยแบบฮุกสุดท้ายมันจะไม่มีแรงเลยเพราะว่ามันเหนื่อยแบบเหนื่อยจะไม่รู้จะเหนื่อยไงแล้วทุกคนแต่ว่าตอนนั้นคือหนูอะคือดูครั้งอะที่หนูเต้น Rumor ใช่ป่ะเวลาเขาบอกให้เต้นเต็มหนูก็จะคิดแค่ว่าเออ Rumor อะได้มันไม่ได้เต้นบ่อยๆส่วนใหญ่หนูก็จะคิดตอนที่ซื้อข้าวแจมหนูก็คิดว่าแบบเออมันน่าจะเป็นงานสุดท้ายที่ได้เต้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นรุ่นสามมันน่าจะเป็นงานสุดท้ายจริงๆหนูก็เลยแบบมีแรงมาเต้นนะคะเพราะว่าแบบโหทุกคนหนูดูเพลงนี้มาเป็นปีๆแล้วหนูแบบได้เต้นอีกรอบนึงแล้วแบบสุดท้ายแล้วจริงๆหนูก็เลยมีแรงมาตลอดแต่ว่าแบบคือหนูคิดแบบนั้นมาตลอดว่าแบบเออมันคือแบบครั้งสุดท้ายที่ได้เต้นเราจะต้องเต้นให้สุดแต่ว่าแบบอยู่ดีวันคอนก็แบบเปลี่ยนความคิดนะคะว่าแบบเหมือนมันแบบขึ้นมาในหัวแบบว่าแบบวันคอนอ่ะมันเป็นวันหลังวันเกิดหนูใช่ปะแล้วแบบว่าเหมือนหนูอะเกิดมาคือหนูเป็นคนชอบเต้นมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแบบไปย้อนคิดดูเก่าก็คือแบบหนูว่าเริ่มเต้นตั้งแต่เด็กแบบแม่ส่งเรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่สามขวบเลยนะคะก็เลยแบบมันเกิดมาก็เต้นเลยอะทุกคนแบบว่าชอบเต้นมากอะไรเงี้ยจังหวะที่แบบเต้นนี่อยู่ใช่ปะแล้วแบบหันหลังกลับไปอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ในหัวเนาะมันก็คิดว่าแบบว่าแบบต้องเต้นให้แรงที่สุดแบบเฮ้ยเกิดมาเพื่ออะไรเมื่อวานมันเกิดตัวเองไม่ใช่หรอแบบเกิดมาเพื่อเต้นก็ต้องเต้นให้มันสุดอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรเบียวอะทุกคนเหมือนจังหวะนั้นคือแบบ main character ใน Blue Lock แบบในไฮคิวมากหนูแบบเออเกิดมาเพื่อเต้นเว้ยหรือแบบไป ถ้าแบบทำไม่ได้แบบโหโคตรเสียชาติเกิดเลยแบบว่าแบบเกิดมาแล้วแบบเต้นไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคไปตามนั้นแต่แบบหนูก็รู้สึกว่าก็ไปได้มากกว่านี้พอดูคลิปแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนั้นมันคือดีที่สุดแหละ <laughs> หลังจบก็คือเหนื่อยแบบเหนื่อยมากแต่ว่าสนุกมากทุกคนรู้ว่าเป็นอะไรที่เต้นแล้วสนุกมากหนูชอบมากแบบชอบมากแบบเต้นกี่รอบก็ไม่เบื่อหนูแอบกลัวเหมือนกันนะแบบหนูแอบแบบรู้สึกว่ารุ่นสามตอนเต้น Rumor น่ากลัวแบบทุกคนดูเอาจริงเอาจังมากซึ่งมันถูกแล้วแต่หมายถึงว่าทุกคนกลัวปะแบบหน้าทุกคนดูแบบพี่เป้อย่างเงี้ยทุกคนพี่เป้เหมือนคาซึฮะคาซึฮะเวลาเขาร้องเพลงใช่ปะเขาจะแบบ เหมือนเยจีอะแบบอย่างเงี้ยพี่เป้อะเหมือนคาซึฮะมากแบบว่าแบบทำหน้าเครียดๆอะทุกคน <laughs> วันนั้นซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นพี่เปเต้นก็เลยเออพี่เปเหมือนคาซึฮะมาก โอเคแล้วต่อแล้วก็ Rumor แล้วมีอะไรอีกอะพูดถึง unit ก่อนละกัน ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์ไหมที่หนูได้ขึ้นเกาะทองอะไรเงี้ยซึ่งความจริงมันไม่ใช่เพลงนี้เว้ยทุกคนแล้วหนูก็ไม่รู้บอกได้ไหมมีใครอยากรู้ไหมว่ามันคือเพลงอะไร ไม่เพราะว่าพี่เชอร์บอกไปแล้ว ความจริงมันคือเพลงฮัตสึโคอิโดโรบุนะคะ หรือว่าเพลงลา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 ใน บี ที อ่ะคือหนูอ่ะขึ้น unit เนี้ยประมาณแบบว่าห้าร้อยรอบ <laughs> หนูอะขึ้นบ่อยมาก พี่โยก็ขึ้นบ่อยมาก พี่หยีก็ขึ้นบ่อย หนูเกิดมาก็สิ่งที่พูดไม่ใช่อูแวนะ เกิดมาก็ลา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 แล้วอะทุกคน ตอนแรกก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ตอนแรกเขาให้เปลี่ยนใช่ไหมเขามีโอกาสให้เปลี่ยนแล้วหนูไม่ได้เปลี่ยนเพราะหนูว่าไม่รู้เว้ย หนูนึกว่าเขาแบบเออแบบให้เปลี่ยนแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อนุญาตให้เปลี่ยนทั้งเพลงอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไม่ได้เปลี่ยนอะไรอย่างงี้ แล้วหนูก็ลืมด้วยว่าแบบเออมันมีเพลงคิสุวะที่เป็นแบบสามคน จนแบบเพิ่งมานึกได้ทีหลังก็เลยลองไปขอพี่เชอร์ดูแล้วก็ได้นะคะทุกคน แบบดีใจมากที่ได้เต้นคิสุวะเพราะว่าแบบถ้าหนูได้เต้นฮัตสึโคยทุกคนคอนรุ่นสามก็จะแบบว่าแบบทุกคนเข้าใจป้ะแบบอาราชิแล้วก็แบบอยู่ดีก็มาแบบลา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 แล้วก็แบบเลยโทนเม็ดแล้วก็แบบพระจันทร์เสี้ยวสวยๆแล้วก็ปีจิกกี้เปจิกกี้แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ป่ะเขาเป็นธีมเซ็กซี่ป่ะฮัตสึโคยมันจะขัดมากอะแล้วหนูรู้สึกว่าแบบคืออาจจะมองได้ว่าเป็นหลายรสเป็นหลายรสชาติแบบน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบก้อนกลางมันก็น่ารักแล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะอยากดูอะไรที่มันแบบสะใจก็เลยแบบคิสวะดีกว่า <laughs> ก็เลยเอาคิสวะนะคะ หนูเป็นคนเขียน blocking เองซึ่งแบบแก้หลายรอบมาก <laughs> เพราะว่าเพราะว่าไปแก้หลายรอบมากใช่ประมาณสามรอบได้มั้งสองสามรอบทุกคนแต่ว่าไม่ได้เขียนยากขนาดนั้นหรอกทุกคนแต่ว่าก็บอกเฉยๆว่าหนูเป็นคนเขียน <laughs> แต่ว่าหนูก็เขียนแค่เพลงเดียวนะคะทุกคน คนที่เขียนหลาย ๆ เพลงก็คือพี่มิพี่เชอร์พี่ฮูพี่นายพี่ป๊อปคิดว่ามันเป็นเพลงแบบเซ็กซี่นิดนึงใช่ป่ะทุกคน ซึ่งปกติอ่ะหนูไม่ใช่สายแบบอะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ซึ่งหนูก็ดีใจมากที่แบบว่าทุกคนเห็นถึงแบบการเปลี่ยนแปลงของหนู คือหนูซ้อมเยอะมากคิสุวะ เพราะว่าหนูเป็นคน คือหนูก็รู้สึกว่าหนูทำได้นะ อะไรแบบนั้นนะแบบแนวสาวๆอะแต่ว่าคือหนูไม่กล้าทำเพราะว่าแบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนหนูเขินแบบมัวแต่แบบเขินตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้แบบไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบทำอะไรที่มันแบบเป็นแบบ อะไรแบบนั้นนะทุกคน ใช่หนูเป็นคนเขินตัวเองก็เลยไม่ค่อยกล้าทำแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งใช่ปะซ้อมเสร็จเออกลับบ้านมาแล้วก็แบบนั่งซ้อมทุกวันเลยเพราะว่าเขินอะคือทำได้แค่ในห้องซ้อมมาทุกคนเป็นอะไรที่มันแบบ <laughs> อะไรอย่างนั้นอะ <laughs> ยกเว้นอะไรน่ารักน่ารักอะถ้าเป็นอะไรน่ารักน่ารักอะหนูกล้าทำแต่ว่าแบบอะไรที่มันเป็นแบบนอกจากน่ารักหนูไม่ค่อยกล้าทำอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมีคอนรุ่นสามแล้วก็กล้ากล้าทำมากขึ้นอะไรอย่างงี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.